สนับสนุนโดยเบเน่พลัส โปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
มังกร กุม พิจิก กัน สิงห์ ช่วงนี้นะถ้าเกิดฝันแปลกๆ ฝันเกี่ยวกับสถานที่ไม่เคยไปนะคะ หรือฝันเกี่ยวกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีสถานที่ที่เราคุ้นเคย คือยังไงก็ช่างที่เป็นเกี่ยวกับสถานที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะให้โชค เพราะว่าไพ่ที่เปิดได้เนี่ยได้สี่ดาบค่ะ บวกกับไพ่สถานที่นั่นก็คือไพ่สี่ไม้ เลขสี่เหมือนกันเนี่ยแสดงว่ามีเกณฑ์ที่เลขสี่จะนำโชคให้เราด้วยนะอ่ะถ้าใครอยากเสี่ยงดวงเนาะก็ลองดูนะคะอ่ะมาว่ากันต่อเรื่องความฝัน ถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับสถานที่แปลกๆ หรือสถานที่ที่เราคุ้นเคยช่วงนี้จะเจออะไร ไพ่ที่เปิดได้เนี่ยเป็นไพ่ของหนึ่งไม้ค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของเรื่องของสิบไม้ ต้องบอกว่าการงานช่วงนี้เนี่ยนะ มันจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แต่เหนื่อยนิดนึงสิบไม้เป็นเรื่องของความเหนื่อยค่ะ แต่ได้ผลตอบรับที่ดี ยิ่งเหนื่อยยิ่งขยันทำงานยิ่งดี หรือใครที่กำลังหางานใหม่นะคะ บอกเลยว่าจะได้สมใจแน่นอน ถ้าช่วงนี้มีเกณฑ์อยากจะลองยื่นสมัครงานดูจัดไปเลยจ้า มีเกณฑ์ที่จะได้นะจ๊ะ แต่ต้องบอกไว้นะว่างานนี้เหนื่อยหน่อย แต่ให้ประสบการณ์เราดีมาก เออ เรียกว่าโปรไฟล์เราดีเลยแหละ เราไปทำงานที่เนี่ย เราจะได้ประสบการณ์ได้ความรู้ได้อะไรดีๆกลับมาเยอะมากแน่นอนนะคะ อ่ะ พาร์ทไปถึงคนที่ทำค้าขาย สิบไม้ขึ้นเนี่ยมีเกณฑ์มากเลยที่ช่วงนี้นะ ต้องระวังในเรื่องของการสต็อกสินค้านะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะมีเกณฑ์ที่สินค้าเนี่ยอาจจะค้างสต็อกได้อ่ะช่วงนี้ระวังหน่อยนะ แล้วก็หนึ่งไม้เนี่ยใครที่กำลังจะขยายสาขาเพิ่มอ่าหรือกำลังจะไปออกบูธขายของต่างๆ ช่วงนี้ดีค่ะ เป็นช่วงที่ทำได้อ่ะย้ำอีกทีนะคะ ใครอยากเสี่ยงโชคนะคะ ซื้อเลขที่เกี่ยวกับเลขสี่อ่ะมีสี่เป็นตัวประกอบเนี่ยจะโอเคค่ะ หรืออีกในนึงนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขที่บ้านอ่าทะเบียนบ้านที่อยู่เลขที่บ้านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคเช่นกันนะคะ นี่ก็คือห้าราศีนะช่วงนี้ ถ้าฝันเกี่ยวกับสถานที่ที่เคยไปหรือสถานที่แปลกๆ ก็จะได้รับโชคนะคะ ทั้งในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องของการงานด้วยนะจ๊ะ